ตรงปริศนาตรงนี้ทุกคนจะเห็นไหมว่ามันจะมีสีน้ำเงินอยู่ซึ่งปริศนานี้เนี่ย มันจะสามารถใช้สายฟ้าได้เว้ย เรียบร้อย372คืออะไรบอกตรงๆว่าไม่รู้แต่ว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะคล้ายๆกับวิหารที่อยู่ด้านล่างอะ ไล่ทำแต่ละ dungeon กันเลยดีกว่าจะเป็น dungeon นี้เว้ย สำหรับ dungeon นี้นี่ไงใช้สายฟ้าได้เว้ย ชึบThunder Strike ผมมันไม่สามารถอยู่ตลอดได้ไง ต้องใช้อันนี้แทน ทำไมเมื่อกี้ผมได้เลือดวะ จาก skill อะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้เหมือนกันอ๋อเย้ป๊บป๊บเรียบร้อยกระจอกไปนะเอาของเต็มอีกโอ้โห ไม่ได้เคลียร์ของมากลับเลยดาบก่อนแล้วกันเนาะไปลุย dungeon ไงน่าจะได้เจอบอสอะ แล้วก็มาที่ E ตรงนี้จะทำอีก10อันต้องใช้เหล็กก้าหลวง20ให้จริงๆผมมีเตาเยอะนะเนี่ย5ก็ได้ไหม แล้วก็มาตรงนี้อีก5โอ้โหทำไมไม่ทำอย่างนี้วะ อ่ะผิดเกือบแล้ว อ่ะผิด อันนี้อีก5ไงต่อมา skill ที่จะ up คือการทำลายล้างนะจะสร้างความเสียหายแก่บอสแรงขึ้น 25% ไปตีบอสก็ต้องใช้ skill นี้เว้ยดาบปีศาจ 3.5 ความเสียหายการโจมตีการโจมตีจะเผาไหม้ศัตรู <laughs> ปัก ว้าวเอฟเฟกต์ติดฟอสยังอยู่อ่ะเศรษฐกิจแล้วก็ตู้นิรภัยไว้ตรงนี้แล้วกัน1ไว้1ไว้ก่อนเฮ้ ต่อให้ของผมจะเก็บเข้าคลังแล้วอะแต่ที่มันอยู่หน้าเนี้ย ก็ยังใช้ได้ โอ้โห คลังเป็นอะไรที่สุดยอดอะ อิ่มเว้ย หอมเลย สุสานโบราณ เรียบร้อย เฮ้ยชึบดาบฟันไหนว่าเผาไหมไหนว่าเผาไหม ฮัลโหล มีแต่ติดฟอสไหนแล้วเผาไหมห้องบอสอยู่ตรงนี้เราไปทางขวากันแล้วกันเอา <laughs> ปั๊บเข้ามาแบบไม่โดน damage หรือว่าโดนวะปั๊บ เลือดมันลดเรื่อยๆไหม ใช่ไหมไม่นี่ ไม่ตายอ่ะ ไหนว่าเผาไหมฮัลโหล item แวมไพร์ช่วยชีวิตด้วย ปั๊บ เฮ้ย อะไรวะการโจมตีจะเผาไหม้ศัตรูหรือว่าจะต้องเป็นศัตรูที่แบบมีร่างเนื้อวะ อันนี้มันเป็นพวกหุ่นยนต์อะ มันเลยไม่เผาไหม้หรือเปล่า หรือว่าเผาไหม้ก็ไม่รู้ โอ๊ย ปรับแต่ว่า damage แรงจริงปรับไม่ตายอ่ะจริงๆถ้าติดเผาไหม้อ่ะ เลือดแค่นี้ศัตรูต้องตายแล้วเว้ยเฮ้ย แล้วตรงนี้มีอะไรให้กูวะเนี่ยฮัลโหล ไม่รู้เหมือนกันไป จริงๆถ้าใช้ Thunder Strike ผมว่าน่าจะเป็นทางลัดหรือเปล่าไม่ก็สอง ไอ้ นี่กูโดน damage อยู่วะทำไมไม่ตีวะ ตีไป ช่างแม่งมันแลกไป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  ปวดขึ้นไป โอเคอ๋อผมว่านะน่าจะใช้อันเนี้ย ไปไว้ทางซ้ายมือไม่ ทางนี้ก่อน ด้านบนก่อนโอเค แล้วก็มาสองฟันฟัน ฟัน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  ฟันเรียบร้อยโอ้ได้ลายโคตรเยอะโคตรชอบอ่ะ ต้องกลับมาเอาอันนี้ขึ้นไปด้านบนอย่างไงวะเฮ้ยค่อยๆลากมาได้อยู่ ได้เนี่ย เวนกรรม อ๋องั้นไปทางซ้ายมือก่อนแล้วกัน โหทางซ้ายมือใช้3บล็อกเลยเหรอ อ่ะ กูใช้ Thunder Strike ดีกว่า มี item แล้วก็ใช้ให้มันคุ้มชีวิตกู นี่ไงขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ เย้ ได้อยู่เว้ยโอเค นะ ประตูบนเปิดละได้ อะไร คาถาอัศนี ว้าวคาถาเพลิงมันจะยิงไปแล้วมันจะตุ้มอ่ะแต่ว่าคาถาเนี้ยกดค้างผมไม่น่าจะเก็บของแบบไม่จำเป็นนะมันไร้สาระเกินไป ไปไงเนี่ยปึ้งโอ้โห โคตรสบายอะอย่างเงี้ย ไปไปไปยิงกลับมา หวดขึ้นมา หวดไปเรียบร้อยสามมันต้องอย่างนี้สิ กูจะทำไงล่ะเนี่ย ต้องกลับไปเอาอันเก่า ปรับ ปรับปรับปรับสวยขึ้นมาด้านบน แล้วก็มาตรงนี้เปิดได้อยู่แล้วเย้สองหวดเอาสองสองกลายเป็นคาถาอัศนีเก็บเปิด ได้กุญแจดอกที่หนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อย โอ้ ว่าแล้วเชียวมันมีรอยแตก ห้องบอสเอาเปิดเลยเหรอ มาดิ บอสจะทำอะไรวะ แต่เลือดบอสก็ไม่ได้เยอะนะแล้วโอ้โหอ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงเอาไม่ถ้าเกิดว่าสีแดงนี่คือหมดเว้ยเปลี่ยนเป็นดาบเถอะแล้วเข้ามาตีดีกว่า โคตรเกลียดเลยลูกน้องมันตัวนี้แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้อะไรอยู่ตรงกลางวะอะไรวะไม่รู้ตีไปตีไปเลือดใกล้หมด เอาจบแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ผมโหดเกินไปแล้วใช่ไหมเนี่ยตาโบราณรางวัลเมื่อเล่นสุสานโบราณจนจบจำได้ว่าตีบอสรอบก่อนนี่โคตรเหนื่อย สำหรับปริศนาอันนี้เนี่ย เราจะต้องทำรูปร่างทำจุดอะให้มันติดเหมือนกับที่อยู่บนด้านบนเนี้ยสามเรียบร้อย แล้วก็มาที่คาถาแล้วก็ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว ทำให้สายฟ้าติดแล้วปริศนาไม่คลี่คลายนะแสดงว่ามาเหลืออีกกรณีหนึ่งตรงจุดที่มันเข้มๆเนี่ย คือจุดที่สายฟ้าไม่ต้องติดส่วนที่เหลือให้ติดหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ต้อง3เพราะว่าตรงนี้ต้องไม่ติด เกือบแล้วกูเรียบร้อยไขปริศนาดาราจักรโบราณรางวัลเมื่อแก้ปริศนาที่ยากที่สุดได้ ไข่ไดโนเสาร์ <laughs> ยังไม่ได้ทำ quest ให้คุณปู่เลย หาจากไหนวะ น่าจะได้จากการขุดอะ ผมไม่รู้ว่าอยู่ biome ไหนโคตรของโคตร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 สบาย พยายามมาดูของที่อ้าวนี่ไงอันนี้ต้องซื้อของดี พยายามมาดูของที่มันขายบ่อยๆสีย้อมไม่เอาอะ แล้วก็เรามาใช้น้ำยาทรงภูมิเพิ่มค่าประสบการณ์ที่ได้รับกันดีกว่า แล้วก็ เดี๋ยวใช้อันนี้ด้วย เลือดอุ้ยขึ้นแถว2แล้วว่ะเพิ่มเลเวลทันที อย่าบอกว่าผมจะ craft level ได้เองนะ ถ้าใช่นี่คือสุดยอดมากเลยนะ เกมแจกเวลทันที เอ้า craft ได้ด้วยว่ะตรงนี้แล้วกัน จะได้สวยๆ ใช้อะไรบ้างวะ โอ้โหจริงเหรอเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นต้องหาพูดไซโลแล้วก็ลงคาวัตถุสีม่วงชิ้นส่วนดวงดาวโหโคตรจำเป็นอะ ชิ้นส่วนดวงดาวผมมีน้อยเกิน มีแค่2เฮ้ยเอาเลเวลถาวรอันนี้อะไรอะเรียกอสูรปลดล็อกเครื่องทำตาสัญลักษณ์ ชาร์จเร็วขึ้น2เท่าอันนี้ก็น่าสนใจนะเอานี้ก่อนดีกว่าฟิสิกส์ รวบรวมทรายให้ฟรีมีโอกาส 25% พบถ่านเมื่อขุดน่าสนใจเพราะว่าตอนนี้ถ่านผมไม่พอแล้วคือมันใช้ถ่านเยอะมากอะจากตอนแรกอะมีแบบหลายพันเลยนะ ล่วงลงมาเหลืออยู่ประมาณ400กว่า เดี๋ยวนะขุดเจาะตรงนี้ก็น่าจะดี น้ำยาทรงภูมิแล้วก็มาที่การสร้างแล้วก็ ปรับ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 น่าจะเพียงพอ ไปลุยกันเรามาลุยภารกิจนี้กัน สำหรับภารกิจนี้ผมว่าไม่ยากนะเดี๋ยวนะกูจะตายไหมเนี่ย3ปรับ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 ติดฟอสกูไปสิ แล้วก็ปรับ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 ถึงด้วยนะเนี่ย3ปรับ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 เรียบร้อยกับบอกลูกศรยิงธนูโดยไม่ต้องใช้ลูกศร โคตรดีอ่ะพระราชานักเย แต่ว่าไม่น่าไหวแล้วนะเขาแก่ขนาดนี้แล้วไปคนเดียวมันอันตรายนะ เอาได้ไปสิ เมื่อกี้มันโยนอะไรอ่ะมันโยนขี้มาเหรอ ไปไหนคนเดียวอ่ะเพื่อนนกของข้าบอกให้ข้ารู้เกี่ยวกับไข่ทองคำนี่แหละทั้งชีวิตข้าไม่เคยเห็นสักฟองแต่ข้าอยากเห็นอยู่แล้วแหละถ้ามีใครสักคนยังหนุ่มยังแน่นและเจ๋งพอจะหามาให้ข้าได้สักฟองแล้วก็ กูยังหาเองไม่ได้เลยกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหนสงสัยต้องปลดล็อก skill ทำอาหารหรือเปล่าหรือไม่ก็ต้องทำฟาร์มไก่ ไม่แน่นะ สี่ความเสียหายการโจมตีลูกศรจะให้เหรียญทองเมื่อเข้าเป้าก็ไม่ได้ให้ทองเยอะนะแต่ก็ให้ ยุคสมัยลุงตู่มันพอที่ไหนแล้วเงินแค่เนี้ย แพงไปหมดทุกอย่างไอ้ยะมีสลามเกิดด้วยสลามมันเกิดจากจุดเนี้ยจุดที่ผมเว้นไว้นั่นแหละที่ดักสัตว์ ผมวางที่ดักสัตว์ไว้ไงแล้วก็ที่ดักสัตว์ใช้ไป นานี่ มีมอนเกิดไง ถ้าตรงไหนพื้นว่างอ่ะมอนมันจะเกิด ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าเกิดว่ามอนไม่เกิดผมจะไม่มีทรัพยากรอะไรเลยผมต้องเว้นที่ว่างไว้ด้วยวะเราไม่มีพูดเกิดขึ้นมาเลยสักตัวเดี๋ยวรอคืนใหม่แล้วกันคืนใหม่อาจจะมีเกิดนี่ไงพูดมันเกิดต่อให้ไม่ใช่เป็นเวลากลางคืนมันก็เกิดทำไมจำไม่ได้หรอเฮ้ย ตอนนี้มีพูดใส่โหลอยู่3ตัวใส่พูดเข้าไป3ตัวเรียบร้อยได้สมบัติอย่างที่1 M เหรียญตาพ่อค้าบอกตำแหน่งของพ่อค้าลับ ลดเวลาเติมสต็อกสินค้าในตลาด 25% โคตรโคตรโคตรดีของป่ายังไม่เต็มเลยด้วยซ้ำเติมดอกไม้เข้าไป เรียบร้อยใส่เข้าไปเรียบร้อยป้าย50 อัน โอเคปั๊บ กดได้ทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าใช้อาหารสัตว์เงี้ยจะสามารถกดได้อีกหลายหลายทีเลย อาหารสัตว์เอาสัก อ๋อได้อันเดียวเองเหรออาหารสัตว์ใช้ขี้ด้วยนะ บ้าล่ะสัตว์กินขี้ตัวเอง กดไม่ได้แล้วนะให้อาหารมันเข้าไปว้าวเป็นไงล่ะบารานุภาพของอาหารสัตว์แป้กลางเพิ่มพื้นที่ใส่ของ4ช่อง จำเป็นไหม มันไม่จำเป็นแล้วนะเนี่ยเป้ใหญ่เพิ่มอีก4ช่องช่างแม่งมันเถอะกระเป๋าสตางค์เหรียญมีค่าเพิ่ม 50% นะเอามาก็ได้เฮ้ยพูดจ๋า พูดมันไม่น่าจะเกิดบ่อยอ่ะเกิดน้อยมากๆอาจเป็นเพราะว่าผมวางพื้นไว้เยอะเกินไปด้วยแหละเนี่ย โคตรสบายเลยตั้งแต่มี skill ส่งไปตู้นิรภัยเนี่ยดอกไม้ ส่งไปเถอะอันนี้ก็ส่งไปเถอะส่งไปให้หมดอะ รั้วก็ส่งไป ส่งไป แร่ก็ส่งไปฝ้ายเก็บไว้ก่อน กระเป๋าสตังค์กลางได้มาเรียบร้อย กระเป๋าสตังค์ใหญ่ ใช้คาปาร่ายังไม่เคยเจอเลย หรือว่าเคยเจอแล้ววะน่าจะยังอ่ะผมไม่มีของอ่ะ พูดให้พลัง90แล้วก็หัวใจ3จะบินหนีไปและฟื้นพลังชีวิตให้คุณเมื่อคุณเสียหัวใจดวงสุดท้าย ประมาณนี้ ดาบมิติว่างเปล่าเฮ้ย นี่ผมเล่นจะจบเกมแล้วเหรอวะเนี่ยก็น่าจะใช่อยู่นะ คือผมตีบอสแบบแป๊บเดียวตายเลยอะคือ damage ผมมาช่วงท้ายเกมแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไปถึงเวลาเข้ามาลุย โอ้ โคตรชอบเลยแป๊บเดียวเองนี่ไงพูดเกิดอยู่นะ พูดไม่ได้เกิดรอบนางฟ้าเว้ยแต่ว่าแบบมันสุ่มอ่ะ มันสุ่มเกิดค่อนข้างน้อยอยู่ด้านบนมีกองกระดูกอยู่รีบขึ้นไปลุยเลยดีกว่า อันนี้ทำอะไรอ่ะ เหมือนว่ากองกระดูกกด E ไม่ได้นะต้องคุยหรือเปล่า คุยไปเรื่อยๆใช้สายฟ้าไปเพื่อความเท่ แล้วก็มีขุดเบอร์2ด้วย เบอร์2โอเค เจอบอสป่าวะถอยก่อนเผื่อเจอบอส ได้กระดูก30อัน ตัวอะไรอ่ะบอสหรือเปล่ากระโหลกใหญ่ได้มา9อัน โอ้โหจุดฟาร์มมอนธรรมดาได้ของด้วยได้ลูกแก้ว ใช้โลด เอาเลเวลปลดล็อกคาถาเรียกแร่เก็บ item อัตโนมัติอันนี้ก่อน เฮ้ยเก็บอยู่มันเก็บอัตโนมัติอยู่ เฮ้ยผมไม่ต้องใช้ไก่แล้วนี่หว่ากูรำคาญมึงมานานแล้วมึงมาอยู่นี่เลยนะขึ้นมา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 ดิฮัลโหล ฮัลโหลไม่ต้องมาเก็บมึงไม่ต้องมาขยันตอนนี้เลยมึงอยู่ตรงนี้ไปก็ได้ นุ่น เนื้อเก็บเปล่าวะ แต่ว่าเนื้อไม่เก็บ เก็บให้แค่แร่ โอเคมันเก็บให้แค่แร่อะเจ้าไก่น้อยฉันขอโทษเรากลับมาคืนดีกันได้ไหมล่ะ อ่ะไม้น่ะมันเก็บไม้ให้อัตโนมัติอะ คาถาเรียกแร่ จัดมา คาถาเรียกแร่ ตรงไหนดีอะ เอานะคาถาเรียกแร่วางไว้แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรอะ ใช้แม่งเลย สังเกตดีๆทุกคนมันฟาร์มให้อยู่นะ น่าเห็นว่ามันยิงอยู่นะ โอ้ โคตรดีอ่ะ ไม่ต้องฟาร์มเองแล้วดิ auto farm สบายโคตรงั้นเอาจริงผมไม่ต้องทำฟาร์มผลไม้ก็ได้นะ แค่เหลือพื้นที่ไว้แล้วก็วางไอ้พวกนี้ไว้ มาดูกันว่ามันจะยิงมอนหรือเปล่า ไม่ยิงมอนนะคาถาเรียกแร่เดี๋ยวงั้นต้องวางเครื่องยิงไว้ด้วย อุตสาหกรรมแล้วก็บาริสต้า วางไว้คู่กัน ประมาณนี้ มาทุกคนเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเหลือหัวใจดวงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไงมันจะเติมเลือดให้ผมอัตโนมัติหรือเปล่ามาดูกัน1ดวงแล้วนะ โอ้เย่โหการมีพูดอยู่กับตัวโคตรดีอ่ะ มันเหมือนเป็นการการันตีว่าเราจะไม่ตายแน่นอนหนึ่งรอบอ่ะโอเคดังนั้นเป้าหมายก็น่าจะเหลืออะไรไม่เยอะละคือตอนนี้เลเวลผมมาเพียงพอแล้วเป้าหมายต่อไปก็คงจะเป็นการแก้ปริศนาแล้วแหละแล้วก็การฟาร์มทรัพยากรเพิ่มอีกนิดหน่อย ไอ้ยะเหล็กก้าหลวงซื้อเลย ฟักทองซื้อเลย ยูเรเนียมซื้อเลยคนมันรวยอะครับซื้อหมดอะน้ำตาลซื้อเลยเหล็กซื้อเลยคบเพลิงซื้อเลยฟักทองเติมโลดจบเรียบร้อย ป้ายเติมโลด อันนี้อะไร สีขาวๆนี่คืออะไร น้ำเกลือเหรอไม่รู้อ้อหรือว่าน้ำนมเฮ้ยแสดงว่าเอาโหลเนี่ยไปใส่วัวได้ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวหาวัวกันผมว่าใช่อ่ะถ้าสัตว์ไม่เกิดที่ไบโอมนี้มันก็จะดักสัตว์ไม่ได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะวัวเจอแล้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 วเจอวัวแล้วอย่าโจมตีวัวนะเฟ้ย ใส่วัว อี นะ อ้าโอ้โห ใช่จริงด้วยวะ เอ้าใส่น้ำนมวัวได้ไม่จำกัดอีกนะเฮ้ยหรือว่าไข่ทองคำ มันคือการให้อาหารไก่ไปเรื่อยๆ จนแบบมันพอใจอ่ะไข่ก็จะกลายเป็นทองคำหรือเปล่า บอริสต้า น่านี่ มันไม่เก็บทองให้อัตโนมัติอะดิแล้วก็อันเนี้ยที่บ้านหลังเนี้ยมันจะให้คัมภีร์เรื่อยๆเว้ยต่อให้ผมเก็บไปแล้วก็ตามทีนะ มันจะให้ทุกวันอะพอข้ามวันเนี้ยเราก็มาเก็บใหม่ได้อันนี้ยังไม่ได้ข้ามวันนะผมจะทำให้ดูว่ามาเก็บแล้วมันไม่ได้สำหรับคัมภีร์ที่ได้มาจะเป็นคัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์ทันทีใช้โหลด ไอ้ยาใช้อีกรอบหนึ่ง ยาแล้วก็คัมภีร์ดาวคัมภีร์อะไรวะ เอามาก่อน ลองใช้ดูสิ ระวังให้ดีเรียกดาวตกใช้โหลด โอ้ย เอาไปทุบไม้เสยไม่เป็นไร ต้องการดาวตกอยู่แล้วก็อันนี้มาปั๊มนมวัวกัน โอ้ยโคตรดีอะ ตอนนี้มีนมอยู่41ละ สเกลเกิดมาแล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ skeleton เกิดมาจากแถวสีเขียวอะสเกลตัวทุบอะเพราะตอนนี้พื้นเต็มอะสเกลไม่เกิดเลย ไม่ได้เจอกันนานมากวางบอลิสต้าไว้ตรงนี้สัก อันหนึ่งแล้วกัน ต้องขึ้นมาแถวด้านบน อยากรู้ว่าพอหลุดจากไบโอมน้ำแข็งแล้วเนี่ยจะเป็นอะไร 9,600 ก็ยังเป็นไบโอมน้ำแข็งอยู่ ลงได้อยู่ไอ้ตรงนี้ 2,400 ของเริ่มเต็มแล้วอะปั๊บปั๊บอ่ะนมเรียบร้อยเฮ้ยถ้าเกิดว่ากินนมอะจะได้อะไรกินอันหนึ่งแล้วกัน โอ้โหดีกว่าปลาอีก ปลาให้แค่20โอ้โหกินนมดีกว่าขายปลาโลด ได้มา 8,000 โหทำฟาร์มนมดีกว่าอีก ใช้ อ่ะนี่ไงการทำฟาร์มผมว่าดีกว่าอีกอะ แล้วก็ใส่นมเข้าไปพริก50ไข่ทองคำ กูจะหาจากไหนล่ะมารับคัมภีร์แล้วจ้า เฮ้ยได้คัมภีร์ดวงดาวคัมภีร์แร่ไปใช้กันโลดเลย ปึ้งอ่ะ ที่ดักปลากูอย่างนี้ก็ได้เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวย้ายที่ดักปลาแล้วกัน เรียกหินและแร่ขึ้นมารอบตัวคุณใช้โลด4 5 6 7อ่ะพอ เครื่องเรียกแร่เนี่ยเหมือนว่าจะฟาร์มช้าอยู่นะต้องวางไว้หลายๆอันอ่ะมันถึงจะคุ้ม แล้วถ้าจะเอาให้คุ้มนะควรไปวางไว้ตรงเหมืองเลย ปลาหมึกแช่แข็งน่าจะได้มาจากที่ดักปลาในไบโอมน้ำแข็งคาถาเรียกแร่ จัดปลา เอ้ยมีหนามด้วยไง ฉันรู้นะทุบเหรอ อ๋อทุบได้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 มันเคลียร์ได้อยู่ โหได้ลูกแก้วมาโคตรดี ปั๊บโอ้โห4 อันเลยเหรอ เขาจริงดิ โอ้ สุดยอด ลองทุบก่อนเผื่อจะมีอะไรซ่อน ไม่มีเลยปัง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  ดอยรับความเสียหาย2 เท่าอะเอาไปก่อน ไม่รู้คืออะไรเอาไปก่อน ทำให้อุตสาหกรรมทำงานเร็วขึ้น 25% ปลดล็อกดอยด้วยเหรอดอยคืออะไรหุ่นยนต์เหรอแอนดรอยปะคาถาเรียกแร่มีพื้นที่ให้2 เท่าเว้ยอันนี้โอเค ลงปั่นไฟให้ผล2 เท่า บอลิสต้าให้ผล2 เท่าประภาคารให้ผล2 เท่าเอาอัญมณีก่อนแล้วกัน อ๋อมันจะทำงานให้เราอัตโนมัติเหรอ ปีกแมลง ว้าโคตรเด้เลย ไม่ได้ดาบไม่ได้ธนู ธนู ธนูได้เงินมันได้เงินจาก passive ของธนูอยู่ละระเบิดอ๋อคาถาเพลิง นี่ไงเรา ได้อะไรเอ่ยลูกแก้วอีกแล้วเหรอ เบื่อลูกแก้วแล้วอะ EXP เอาแต่เลเวลอะผมยังไม่ได้ปลดล็อกถุงมือเลยนะเนี่ย โจมตีเร็วขึ้น 10% ฮัลโหล <laughs> เล่นมาแบบจนเลเวล 46 แล้วบูทธรรมดาเคลื่อนที่เร็วขึ้น 10% เพิ่มโอกาสหลบหลีกการโจมตี 5% จัดไปโอเคถุงมือธรรมดาโจมตีเร็วขึ้น 10% น่าจะอยู่ในเกียร์เรียบร้อยนี่ไงถุงมือธรรมดา แล้วก็บูทธรรมดาขายโลดสฟิงขายไปกระดูกขายไปเรียบร้อย 12,000 ขอดอยหนึ่งตัว <laughs> การมีตลาดนี่มันดีจริงๆเลยฉลาดเกินกว่าที่จะทำงานบ้านเองแล้วมันจะช่วยผมทำงานบ้านแบบช่วยฟาร์มช่วยซ่อมของหรือเปล่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม